ในช่วงนี้ขอปรับ การสนทนานะครับ เป็นการที่เราจะได้รับทราบถึงกุศลที่น่าปีติยิ่งในการเผยแพร่พระธรรมนะครับ สู่ ประเทศจีนหรือทุกท่านที่สามารถเข้าใจภาษาจีนนะครับ ปรมัตถธรรมสังเขปที่ท่านอาจารย์ท่านได้เขียนขึ้นนะครับเป็นหนังสือเล่มเดียวที่ท่านอาจารย์ท่านได้ มีความเมตตา ได้ประมวลเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการที่จะได้ศึกษา พระธรรมจากพระไตรปิฎกต่อไปนะครับ แล้วก็ได้มีการแปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับด้วยซึ่งจากที่แปลเป็นภาษาอังกฤษก็มีโอกาสที่จะได้ เป็นภาษาอื่นนะครับซึ่งในวันนี้ เราได้หนังสือเล่มใหม่มาแล้วนะครับปรมัตถธรรมสังเขปภาษาจีน ซึ่งวันนี้ก็ต้อง เป็นโอกาสดีนะครับที่ทั้งคุณสันติและคุณแพทนะครับได้มาที่มูลนิธิได้นำหนังสือเล่มนี้เนี่ยมามอบให้ท่านอาจารย์และก็มูลนิธินะครับ ก็จะได้ท่านอาจารย์ก็เลยได้ขอให้เชิญมา ร่วมกัน ได้สนทนาแล้วก็ให้ผู้อื่นได้รับทราบนะครับในกุศลที่ น่าปิติยิ่งๆเลยนะครับครับก็ขอ ขอบพระคุณคุณสันตินะครับ วานิชบุตรสมาชิกชมรมบ้านธรรมะลำดับที่ 4,245 นะครับแล้วก็คุณแพทย์คุณปิ่นทองเฉินนะครับ ลำดับติดกันเลยนะครับ 4,246 นะครับ ที่ท่านจะได้มาร่วม ในวันนี้ครับกราบเรียนท่านอาจารย์ก่อนอื่นครับท่านอาจารย์ได้ กรุณาให้มีการมาพูดคุยในช่วงนี้ครับท่านอาจารย์เห็นประโยชน์อย่างไรครับ
ค่ะ จริงๆก็เป็นโอกาสดีนะคะ ที่สมาชิกชมรมบ้านธรรมะจะได้พบปะกัน แล้วก็มีเรื่องมีราวมีข่าวดีที่ควรจะได้ให้คนอื่นได้ทราบด้วยนะคะ ได้ร่วมกันยินดีด้วย แต่ว่าคงจะเป็นเรื่องยาวก็เป็นการสนทนากันตั้งแต่ต้นจะได้ละเอียด ไม่งั้นก็ไม่ทราบว่าความเป็นมาเป็นยังไงนะคะ ก็ขอทราบ ชีวิตของทั้งสองท่านนะคะ ตั้งแต่ต้นที่เริ่มเป็นสมาชิกชมรมบ้านธรรมะค่ะก่อนจนกว่าจะมีหนังสือเล่มนี้ได้ค่ะ เป็นเรื่องยาวพอสมควร แต่ก็น่าสนใจนะคะ
ครับก่อนอื่นเลยก็ เกิดจากความที่ว่าสนใจพระพุทธศาสนาเมื่อประมาณ หลายปีมาเนี่ยครับผมจน ไปศึกษาจากที่ต่างๆนะครับจน มีวันหนึ่งก็ มาเจอ เพื่อนบนเครื่องบิน นะครับทำงานเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะครับ ก็มาถามธรรมะว่าสิ่งที่เราศึกษาอยู่เนี่ยจริงๆแล้วธรรมะคืออะไร เราก็ตอบไม่ได้ นะพอตอบไม่ได้เสร็จเราก็อยากจะรู้ว่าคืออะไรแต่เราก็ยังสนใจกับธรรมะที่เราศึกษาอยู่ เพราะว่าเราก็สนใจกับการนั่งสมาธิสวดมนต์หรืออะไรก็แล้วแต่ไปตามเรื่องของเรา จน มีวันหนึ่งเนี่ยเราก็ ไปต่างจังหวัด ที่ประเทศที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วไปเจอ อยู่ดีเพื่อนก็โทรมาอีกทีบอกว่าเนี่ยโชคดีมากเลยนะพอดี อาจารย์สุจินต์เนี่ย กำลังแสดงธรรมอยู่ที่เชียงใหม่ ที่โรงแรมแคนเทอรี่ซึ่งเป็นจังหวะที่เราไปปฏิบัติการบินช่วงนั้นพอดีซึ่งเป็นเหตุบังเอิญมากเลย เราก็มีโอกาสได้ไปฟังท่านอาจารย์ พอได้ไปฟังท่านอาจารย์เสร็จก็จากที่เคยสงสัยมีความไม่เข้าใจธรรมะ ว่าธรรมะคืออะไรแค่คำว่าธรรมะคืออะไรก็ไม่เข้าใจคำว่าขันธ์ห้าก็ยิ่งไม่เข้าใจเข้าไปใหญ่ ก็เลย พอฟัง การแสดงธรรมของท่านอาจารย์วันนั้นปุ๊บก็ร่วมประมาณ2 ชั่วโมงกว่า เสร็จปุ๊บก็ บอกกับเพื่อนที่แนะนำซึ่งก็คืออาจารย์ณภัทรตอนนี้นะครับ ว่าช่วยพาไปกราบเท้าท่านอาจารย์ที อยากเป็นลูกศิษย์ท่านอาจารย์ละ อาจารย์ณภัทรก็ นำไปหาอาจารย์สุจินต์แล้วก็ได้กราบแทบเท้าท่านอาจารย์วันนั้น แล้วก็เหมาซีดี มาศึกษาเสร็จก็ ภรรยาก็เห็นว่าเราศึกษาก็ มองดูอยู่ห่างๆก็ไม่ได้มีความตื่นเต้นอะไรในช่วงนั้น เราก็ศึกษาไปได้สักประมาณปีหนึ่งปีกว่าๆเกือบ2 ปีแล้วก็พร่ำบอกเขาว่าหนังสือเล่มนี้ ดีจริงๆหนังสือปรมัตถธรรมสังเขป ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วผมเป็น ไม่ใช่เด็กเรียนหนังสือเก่ง แถมจะเป็นเด็กที่เกเรเอามากๆซะด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยชอบการอ่านหนังสือเลย เกลียดที่สุดก็คือวันสอบเพราะจะต้องมานั่งอ่านหนังสือ แล้วมหาลัยกว่าจะจบก็ต้องใช้เวลาตั้ง5 ปีกว่าเป็นเด็กขี้เกียจเรียนมากเลยครับ แต่แปลกจังเลยหนังสือปรมัตถธรรมสังเขปเนี่ยเป็นหนังสือที่อ่านแล้วแบบ ติดมาก ทำให้อยากที่จะศึกษาต่อหนังสือเล่มนี้ผมว่าผมน่าจะอ่านไม่ต่ำกว่า 7-8 หนได้ครับ ซึ่งนอกจากหนังสือเล่มนี้แล้วก็ยังทำให้สนใจในหนังสือเล่มอื่นที่มูลนิธิเนี่ย ได้จัดพิมพ์ด้วย มันยิ่งอ่านมันยิ่งตอบความไม่รู้ของเรา มากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็บอกกับภรรยาว่าหนังสือเล่มนี้ดีจริงๆเสียดายเนาะเป็นทำแค่ภาษาอังกฤษกับภาษา ไทยเท่านั้นเอง คนจีนตั้งหลายพันล้านคน หรือคนชาติต่างๆเนี่ยถ้ามีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยโอ้จะเป็นประโยชน์กับมวลมนุษยชาติเลยนะ เพราะเขาเนี่ยสามารถที่จะ รู้อะไรในสิ่งที่ ไม่เคยรู้ปิดบังมาก่อนซึ่งแค่ความเข้าใจแค่คำว่าธรรมะคืออะไรเนี่ย พวกมันจะเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของเขามากทีเดียว ภรรยาผมก็ เหรอก็ฟังอย่างนั้นนะ แล้วเขาก็ มีโอกาสว่าได้ไปอินเดีย กับคณะท่านอาจารย์เมื่อ2 ปีที่แล้ว ก็ได้มีความคลุกคลีกับ กลุ่มชมรมบ้านธรรมะแล้วก็ตลอดอยู่ที่ประเทศอินเดียก็ได้ซาบซึ้งกับสถานที่ต่างๆที่พุทธคยาหรืออะไรต่างๆก็เกิดความปิติ ก็หลังจากนั้นก็ เริ่มที่จะสนใจธรรมะมากขึ้น บางที เขาผมฟังสนทนาธรรมอาจารย์สุจินต์เขาก็จะมานั่งฟังอยู่ห่างๆแล้วก็จนเป็นเหตุให้วันหนึ่งเนี่ยเขาเริ่มสนใจจริงๆซึ่งให้เขาอธิบายดีกว่าครับว่าทำไมเพราะเหตุใดเขาถึงเกิดความสนใจ แล้วก็จนมีความ ศรัทธาถึงขนาดที่ว่าอยากจะแปลหนังสือเล่มนี้
ค่ะ นานเท่าไหร่คะก่อนคุณแพทย์จะสนใจ
นานเท่าไหร่
หลังจากที่เห็นคุณสันติเริ่มศึกษาธรรมะ
อืม
จำได้ไหมคะ
2 ปีมั้ง2 ปี
คุณสันติสนใจ2
น่าจะ
ปีก่อน
2 ปีอืม
ค่ะ เป็นเวลานานพอสมควรนะคะค่ะ คุณแพทย์ต้องคิดหนักหรือไงคะ
อืมคือก่อนพี่ตีมาฟังธรรมะที่นี้พี่ตีก็เคยสนใจธรรมะเราก็ไปปฏิบัติที่อื่นมาก่อน แต่ก็ ดูเหมือนก็ เออ คือ คือนิสัยก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาก <laughs> แล้วก็ตั้งแต่พี่ตีมาฟังธรรมะที่มูลนิธิ ก็สังเกตว่าเขามันใจเย็นขึ้นเยอะ แล้วก็ไม่ขี้งุนงิดเหมือนเมื่อก่อน แล้วก็ไอ้ก็นั่งคิดเอ๊ะ ทำไมช่วงนี้มันไม่ค่อยเหมือนกัน แล้วก็ มัน เพราะว่าพี่ตี เริ่มต้นอ่ะเขาฟังทุกวันฟังทั้งวันก็ไปนั่งฟังก็ ก็ ทำให้แพ้ก็สนใจเหมือนกันอยากรู้ ลึกซึ้งกว่านี้ แต่ว่าเพราะว่าอันนี้เป็นภาษาไทยก็มันเข้าใจยากเหมือนกัน โชคดีที่มีโอกาสที่วินเซนต์จากงานที่ไต้หวัน ที่เชิญอาจารย์ไปไต้หวันสนทนาธรรม แล้วก็มีโอกาสแพ้ก็ ไปฟัง2 วัน แล้วก็ฟังเสร็จก็รู้สึกปิติมาก รู้แล้ว อาจจะไม่ค่อยเข้าใจธรรมะ แต่ว่ารู้แล้ว ทางนี้คือทางถูกต้อง แล้วก็มาศึกษาต่อไป
ไม่ขาดเลยหรือว่าขาดบ้างหรือฟังฟังขาดขาดหรือว่ายังสนใจแล้วแต่โอกาสคะ
ฟังทุกวัน
โอ้ฟังทุกวัน
ฟังทุกวัน
ค่ะ
ก็ จริงๆถ้าอาจารย์ ได้เริ่มต้นนะครับว่า ได้อยากจะทราบถึงชีวิตความเป็นมาเนี่ยผมก็เลยคิดอย่างเงี้ยถ้าอาจารย์ว่า จริงๆไม่ให้อยู่ดีๆเนี่ยคุณแพทย์คุณสันติก็จะมาช่วยเจริญกุศลตรงนี้มันก็ต้องมีเริ่มต้น
ค่ะแต่ตอนนั้นมาที่มูลนิธิหรือยังคะตอนที่คุณสันติอ่านแล้วมาเลยหรือว่า รอก่อน
ยังครับไม่ได้มาเลยครับคือศึกษาอยู่ที่บ้านแล้วก็ฟังจาก ใน YouTube ดูเทปเก่าๆของอาจารย์ครับผม
ค่ะ แล้วเริ่มมาเมื่อไหร่คะ
เริ่มมาก็น่าจะ เมื่อประมาณ2 ปีมานี้มั้งครับ
และตอนนั้นเรามีเว็บไซต์ภาษาจีนหรือยังคะ มูลนิธิมี
มีแล้วค่ะ
แล้วค่ะ แต่อ่านหนังสือแล้วก็ฟัง ทางไหน
ส่วนมากก็อ่านหนังสือแล้วก็ฟังภาษาอังกฤษ
ค่ะ
แล้วก็ที่ซาร่ากับจอห์นสันมีสนทนาธรรมในกลุ่มในเว็บไซต์ DSG แล้วก็เข้าไปอ่านทุกวัน
ค่ะใครจะรู้ ไม่เคยคิดมาก่อนทั้งสองท่านใช่ไหมคะ เกิดมาชาตินี้ ชีวิตไม่ได้ตั้งต้นด้วยการเข้าใจธรรมะเลย แต่แล้วจากคนที่ไม่ขยันเรียนไม่ชอบเรียน และคนที่ดูพฤติกรรมของสามี <laughs> ใช่ไหมคะซึ่งเปลี่ยนไปก็ทำให้เริ่มมีความสนใจธรรมะจนได้ร่วมกันเผยแพร่ธรรมะด้วย ซึ่งก็คงจะเล่าให้ฟังต่อจากนี้ไปนะคะว่าหลังจากนั้นทำอะไรบ้าง
ก็ต้อง เพราะว่าพี่ตีบอกว่าปรมัตถธรรมภาษาไทยมันดีมากๆแล้วก็เป็นหนังสือเล่มเดียวที่อาจารย์เขียนอย่างไรก็ต้องอ่าน เพราะฉะนั้นแพรก็เอาภาษาอังกฤษที่คุณนีน่าแปลไว้มานั่งอ่าน แล้วก็ตอนแรกนั่งอ่านก็เหมือนยากเหมือนกัน แล้วก็ วินเซนต์ก็ encourage
ก็สนับสนุน
ค่ะ
สนับ
ขอโทษหน่อยนะคะ คือว่าเป็นหนังสือเล่มเดียวที่ดิฉันเขียนเนี่ยบางคนก็อาจจะสงสัยว่าที่มูลนิธิก็มีหนังสือที่ดิฉันเรียบเรียงตั้งหลายเล่มแต่เล่มนี้เป็นเล่มเดียวที่เขียนค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยค่ะพอพูดแล้วก็คุณสุสงวนสุจริตกุลเนี่ยท่านก็ถอดเทป ตลอดเรื่อยมานะคะ บางคนขอยืมท่านไปทำหายท่านก็สามารถที่จะตั้งต้นใหม่นะคะทบทวน ทำให้ไม่ขาดเลยค่ะครบถ้วนไม่ว่าใครจะทำหายท่านก็ตั้งต้นถอดอีกจนกระทั่งครบถ้วนนะคะเพราะฉะนั้นก็เรียบเรียงจากการที่มีผู้ที่เห็นว่าเล่มนี้น่าจะพิมพ์นะคะเช่นบุญญกิริยาวัตถุหรืออะไรก็ตามแต่เพราะฉะนั้นก็ทั้งหมดไม่ได้เขียนแต่มาจากการพูดแล้วก็มีผู้ถอดเทปไว้แล้วก็เรียบเรียง เพราะฉะนั้นที่คุณแพทย์กล่าวก็ถูกต้องเป็นหนังสือเล่มเดียวที่เขียนเพราะ ปกติไม่ชอบเขียนเลย ไม่ชอบจริงๆค่ะ จับปากกาได้ไม่เท่าไหร่ก็วางละทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะแต่ว่า ตอนแรกก็คิดว่าเอาไว้อีก 2-3 ปีค่อยเขียนเถอะ แต่พอคิดได้ค่ะแล้วระหว่างนั้นล่ะที่คิดว่าอีก10 ปีจะเขียนเนี่ยก็ระหว่างนั้นจะมีคนที่ได้เข้าใจมากกว่าที่เราจะไม่เขียนตั้งแต่เดี๋ยวนี้ให้จบไม่ดีหรือก็เลยเริ่มเขียนจนจบ แล้วก็ไม่เขียนอีกแล้วค่ะเพราะเหตุว่าเป็นคนที่ไม่ชอบนะคะเพราะฉะนั้นเล่มอื่นๆก็ถอดจากการบรรยายธรรมะค่ะ
ครับกราบเรียนถามท่านอาจารย์นะเพราะว่า ต้นฉบับเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับก็คือภาษาไทยที่ท่านอาจารย์เขียน แล้ววันนี้ท่านอาจารย์ก็ได้ให้ความชัดเจนเพราะว่าหนังสือมูลที่มูลนิธิส่วนใหญ่เนี่ยก็มาจากคำบรรยายท่านอาจารย์ทั้งนั้นนะหนังสือแนวทางเจริญวิปัสสนานะครับหรือเมตตาหรืออะไรเงี้ยนะครับคือแต่ว่าท่านอาจารย์ได้บรรยายไว้แล้วแล้วคุณย่าถอดเทปเป็นส่วนใหญ่แล้วก็มีหลายๆท่านมาช่วยกันจัดพิมพ์แล้วก็จนตรวจพรูอะไรต่ออะไรนะครับเป็นหนังสือต่างๆแต่ว่าปรมัตถธรรมสังเขปเนี่ยท่านอาจารย์ ประมวล แล้วก็ เขียนเองนะครับท่านอาจารย์กราบเท้าท่านอาจารย์ประมวล อย่างไรครับท่านอาจารย์ประมวลที่จะเขียนหนังสือเล่มนี้ท่านอาจารย์มีจุด
ค่ะก็ไม่ต้องทำอะไรเด็ดพูดไว้หมดแล้ว ก็เพียงแต่รวบรวมแต่หนังสือทุกเล่มของมูลนิธินะคะส่วนใหญ่ ทุกเล่มในอดีตแต่ว่าปัจจุบันนี้อาจจะไม่ทั้งหมดก็ได้นะคะอาจจะมีบางเล่มซึ่งบางท่านก็เขียนและท่านก็พิมพ์แต่ส่วนใหญ่ดิฉันจะช่วยอ่าน ว่าข้อความสมบูรณ์หรือยังหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเป็นเรื่องของมูลนิธิที่เราจะต้องให้คนเนี่ยได้เข้าใจถูกต้องโดยละเอียด
ซึ่งหนังสือปรมัตถธรรมสังเขปเนี่ยครับ ท่านอาจารย์ครับ มีคำว่าสังเขปเนี่ย ท่านอาจารย์ หมายความว่า เป็นอย่างไรครับเป็นเบื้องต้นหรือว่า อย่างไรจึงมีคำว่าสังเขปด้วย
ค่ะคงไม่ลืมนะคะเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้แล้วตรัสว่า ธรรมะละเอียด ลึกซึ้ง ยากจะรู้ได้ แค่นี้ค่ะฟังหรือเปล่า ฟังแล้วไตร่ตรองหรือเปล่า ฟังแล้วพิจารณามั่นคงหรือเปล่า ว่าธรรมะคืออะไร มีจริงหรือเปล่าถ้าไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะตรัสรู้อะไร แต่เมื่อตรัสรู้แล้วตรัสว่าธรรมะลึกซึ้ง เพราะได้ทรงบำเพ็ญพระบารมีนานเท่าไหร่ กว่าจะได้รู้ความจริงแล้วเราได้ยินคำว่าลึกซึ้ง ความลึกซึ้งอยู่ไหน เพราะฉะนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องที่ใครจะศึกษาธรรมะด้วยความไม่เคารพในความละเอียด เพราะฉะนั้นนะคะละเอียดลึกซึ้งอย่างยิ่ง และจะตั้งต้นได้หรือ ถ้าไม่ตั้งต้นเริ่มต้นให้เข้าใจทุกคำอย่างมั่นคงอย่างละเอียด ไม่ใช่ว่า เพียงหนังสือกล่าวว่าอย่างนี้ใช่ไหมคะจิตมี89เจตสิกมี52จบ ลึกซึ้งอยู่ตรงไหน แต่เพียงคำว่าธรรมะ และความลึกซึ้งของธรรมะ ธรรมะเป็นสิ่งที่มีจริงมีลักษณะที่สามารถปรากฏให้รู้ว่ามีจริงๆ เดี๋ยวนี้ด้วย เพราะฉะนั้นธรรมะไม่ได้อยู่ที่อื่นเลยทั้งสิ้นไม่ได้อยู่ห่างไกลเลยนะคะเดี๋ยวนี้ตรงนี้ขณะนี้ นี่เป็นธรรมะที่ลึกซึ้ง และศึกษามานานเท่าไหร่เห็นความลึกซึ้งหรือยัง นั่นแหละค่ะเป็นผู้ที่จะรู้ด้วยตัวเองว่าธรรมะลึกซึ้งระดับไหน ไม่ใช่เห็นเป็นนามธรรมรูปเป็น รูปธรรมไม่รู้อะไรแค่นั้นแหละค่ะลึกซึ้ง แต่นามธรรมลึกซึ้งไหม ตั้งแต่ตื่นมาเนี่ยจนกระทั่งถึงเมื่อกี้เนี่ย นามธรรมทั้งหมดรู้อันไหน ตรงตามที่ได้ศึกษาไหม เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ได้ศึกษาเลย มีทางที่จะรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและความลึกซึ้งของทุกคำ ที่พระองค์ตรัสไหม ด้วยเหตุที่ได้เห็นความลึกซึ้งอย่างนี้นะคะจึงรู้ว่าการศึกษาธรรมะเนี่ยไม่ใช่เพียงตำรา ไม่ใช่เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถภาษาบาลีนะคะแล้วก็อ่านจบตำราทุกเล่มทั้งพระวินัยพระสูตรพระธรรมแต่ไม่เข้าใจว่าเดี๋ยวนี้เป็นธรรมะ ที่สามารถจะเริ่มเข้าใจจนกว่าจะประจักษ์แจ้งแต่ต้องเริ่มตั้งแต่ต้น เมื่อเป็นความลึกซึ้งอย่างนี้นะคะก็รู้ได้ว่าถ้าไม่มีจะเปรียบได้กับว่าเป็นเครื่องมือก็ได้คู่มือก็ได้นะคะที่จะทำให้เข้าถึงความหมายของคำว่าธรรมะซึ่งมีจริงๆเดี๋ยวนี้เนี่ยเป็นการไม่ง่าย แม้แต่ขั้นฟังนะคะก็ยังกว่าจะไปเห็นความลึกซึ้งจริงๆด้วยเหตุนี้พื้นฐานต้องมั่นคง ในการที่จะเข้าใจทุกคำเช่นธรรมะ ไม่ใช่เรา เห็นไหมคะ ไม่ใช่ธรรมะก็ธรรมะ ธรรมะมีอะไรบ้าง มีจิต มีเจตสิก มีรูป ไม่ใช่อย่างนั้น แต่ธรรมะไม่ใช่เรา ไม่ใช่ใครทั้งสิ้น เป็นสิ่งที่มีจริง กำลังปรากฏด้วย และถ้าไม่เกิดก็ไม่มี แต่ที่ลึกซึ้งกว่านั้นคือไม่มีใครรู้ว่าเกิดเมื่อไหร่และดับเมื่อไหร่ ทันทีเลย แค่ทันทีนี้ก็ยังเป็นคำที่ยาวไปสำหรับความจริงของการเกิดดับของสภาพธรรมะนะคะ ซึ่งแสดงโดยละเอียดว่าก่อนเห็นมีอะไรเกิดขึ้น หลังเห็นมีอะไรเกิดขึ้น แต่ปรากฏเป็นเห็นตลอดเวลา ความลึกซึ้งอยู่ที่ไหน ด้วยเหตุนี้นะคะ พื้นฐานมั่นคงที่สุด ถ้าไม่มีพื้นฐานว่าธรรมะไม่ใช่เรา ไม่มีทางที่จะถึงสภาวะที่กำลังเป็นขณะนี้ว่าเป็นธรรมะไม่ใช่เรา นี่คือความเป็นมาของหนังสือเล่มนี้ค่ะ ต้องละเอียดอย่างยิ่งตั้งแต่เริ่มต้น
ครับ
ก็คงจะปรากฏในภาษาจีนแล้วนะคะ แต่ว่าค่อยๆฟังจะได้รู้ว่ากว่าจะเป็นอย่างนี้ได้เนี่ยนานเท่าไหร่ และอาศัยกุศลจิตของผู้คนมากหลายท่านเท่าไหร่ ความละเอียดที่จะปรากฏเป็นหนังสือที่ได้เห็นกันในวันนี้
ครับท่านอาจารย์ครับก็ซาบซึ้งมากนะครับว่าท่านอาจารย์บอกว่าจุดเริ่มต้นของหนังสือเล่มนี้ก็คือความลึกซึ้งของพระธรรมซึ่งถ้าไม่มีพื้นฐานความเข้าใจในความเป็นธรรมะตั้งแต่ต้นเนี่ยก็มีอาจที่จะค่อยๆเข้าใจในความลึกซึ้งที่สุดประมาณของพระธรรมได้ท่านอาจารย์จึงได้เขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นเพื่อเป็นพื้นฐานในความเข้าใจธรรมะที่ลึกซึ้ง
ค่ะ
ในมุมครับ
เพราะฉะนั้นก็ยินดีนะคะที่ทุกคนได้ทราบว่าทั้งคุณสันติและคุณแพทฟังธรรมะทุกวัน ถ้าไม่เห็นประโยชน์จะเป็นอย่างนี้ไหม ก็เป็นไม่ได้ ถ้าไม่เห็นประโยชน์อย่างนี้จะมีหนังสือเล่มนี้ไหม ก็ไม่มี เพราะฉะนั้นกว่าจะถึงหนังสือเล่มนี้เป็นยังไงบ้างคะ เราที่กรุงเทพนี่ไม่ได้ทราบเลยค่ะ เพราะหนังสือเล่มนี้พิมพ์ที่ไต้หวันใช่ไหมคะ ค่ะ เชิญค่ะ
กว่าจะเป็นหนังสือเล่มนี้ไม่ง่ายแน่นอนครับผม กว่าจะเป็นหนังสือเล่มนี้เนี่ยเกิดจากความศรัทธาในศาสนาพุทธ แล้วก็เกิดจากความศรัทธาที่ว่ามีความเข้าใจมากขึ้น แล้วก็อยากจะให้คนอื่นได้เห็นตาม เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้ก่อกำเนิดได้ใช้ระยะเวลา1 ปีกับ 3 เดือนนะครับ เกิดจากความทุ่มเทที่ว่าคุณแพทได้คุยกับคุณวินเซนต์ แล้วก็อยากจะทำให้เป็นหนังสือภาษาจีน ก็ คุณวินเซนต์ก็แบ่งงาน ให้ทางคุณแพทเนี่ย เพราะว่าทุกวันนี้คุณวินเซนต์คือจัดสนทนาธรรม นะครับเราก็ไม่ได้มีกลุ่มเดียวมีหลายกลุ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ยทางคุณวินเซนต์ก็อยากจะให้คุณแพท ช่วยเจริญกุศลด้วยร่วมเจริญกุศลร่วมกัน จึงให้คุณแพทเนี่ย ถอดจากภาษาอังกฤษเพราะคุณแพทก็อ่านภาษาอังกฤษได้ อ่านจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาจีนเรียบเรียงเป็นภาษาจีน
ค่ะภาษาอังกฤษก็คุณลีน่าเป็นผู้เขียนนะคะ
ครับผม เรียบเรียงจากภาษาอังกฤษให้เป็นภาษาจีน ในขณะที่เรียบเรียงนั้นนะถ้าเกิดมีความไม่เข้าใจในเซนเทนส์ในบทไหน หรือมีความไม่แน่ใจ ก็จะให้ผมเนี่ยเปิดปรมัตถธรรมสังเขปภาคภาษาไทย เทียบกันบรรทัดต่อบรรทัด ย่อหน้าต่อย่อหน้าคำต่อคำ จนมั่นใจว่า คุณแพทพอจะมั่นใจได้ว่าความหมายเป็นอย่างนี้คุณแพทก็จะเขียนเป็นภาษาจีน ให้จบ ในลักษณะคือหน้าต่อหน้ามั้งหรือว่าใช่ไหม เสร็จแล้วเนี่ยทุกเย็นก็จะ forward ไปให้ทางคุณวินเซนต์ ช่วยเช็คดูว่าเป็นยังไง ถ้าในกรณีที่ว่าความเห็น ไม่เหมือนกัน คุณแพทอ่านเข้าใจมาอย่างหนึ่งคุณวินเซนต์อ่านเข้าใจมาอย่างหนึ่ง ให้ผมเช็คภาษาไทยอย่างหนึ่ง ปรากฏว่าทั้งภาษาไทยที่ผมมีความเข้าใจเนี่ย กับความเข้าใจของคุณวินเซนต์เนี่ยเกิดมีความเห็นไม่ตรงกัน เราก็จะโทรหาอาจารย์ ที่มูลนิธิ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ณภัทร หรือแม้ขนาดอาจารย์คำปัน <laughs> นะครับอาจารย์วิชัย นะหรืออาจารย์อนนบ เราก็จะสอบถามจนมั่นใจได้ว่า ความหมายเนี่ยเซนเทนส์หรือหน้าเนี่ย คือสิ่งที่อาจารย์ต้องการถ่ายทอดขึ้นมาจริงๆเราก็ถึงจะมีการพิมพ์หรือมีการเรียบเรียงในหน้านั้นในประโยคนั้นครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมในฐานะสามีเนี่ย ทุกครั้งเนี่ยที่ผมเดินผ่านเขาบางทีเนี่ยดึกดึกดื่นดื่นผมยังแอบยกมือที่จะไหว้เขาเลย ไหว้เพราะอะไรเพราะความเสียสละของเขา ก่อนที่จะเกิดโควิด ในขณะนั้นเขาก็ยังเป็นแอร์โฮสเตสอยู่ยังทำงานอยู่ทั้งๆที่บินไปต่างประเทศถึงต่างประเทศประมาณ 4-5 ทุ่ม แล้วอีกวันหนึ่งเขาต้องตื่นตั้งแต่ตี 3หรือตี 4แต่เขาก็ไม่ทิ้งระยะเวลาให้ผ่านไป หลังจากอาบน้ำอาบท่าเสร็จขอสักหนึ่งย่อหน้าก็ยังดี ไม่จำเป็นจะต้องได้ทั้งเพจนะครับทั้งหน้าเนี่ยเอาแค่หนึ่งย่อหน้าก็ดีวันนี้ขอแค่หนึ่งย่อหน้า3บรรทัดหรือ4บรรทัดเนี่ย เป็นประจำทุกวัน นะฮะพอกลับมาบ้าน ได้ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ให้ผมมาเปิดหนังสือภาษาไทยเทียบเคียงกันอีก เป็นระยะเวลานานจนมาถึงช่วงโควิดพอมาถึงช่วงโควิดก็เหมือนกับเป็นช่วงที่เราได้พักผ่อนจริงๆนะ ช่วงนั้นเนี่ย เขาก็จะนอนประมาณตีสอง เที่ยงคืนบ้างตีหนึ่งบ้างทั้งที่สามีเขาก็ขึ้นไปหลับแล้วแต่เขาก็ยังนั่งแปลนั่งเขียน ผมเนี่ย ไม่เห็นว่าเขาจะแบบ จะได้ไปผ่อนคลายอะไรเลยอย่างเช่นสมัยก่อน ยามว่างหรือลองวีคเอนเราก็อาจจะไปพัทยากันมั่งไปเที่ยวอะไรกันมั่ง เขาชวนเขาไปเขาก็ไม่สนใจที่จะไป คือเขามุ่งมั่นแต่จะแปลให้เสร็จผมก็ถามเขาว่าหนังสือมันเล่มตั้งหนา ขนาดนี้จะแปลให้เสร็จ ทำไมจะต้องไปสร้างอะไรให้มันตัวเองเครียดเปล่าๆเขาบอกว่า เขาอยากแปลให้เสร็จเพื่อที่จะนำมาเป็นของขวัญให้ท่านอาจารย์ วันปีใหม่นี้วันเกิดของท่านอาจารย์ปีนี้ ก็เลย มีความมุ่งมั่นมีความอุตสาหะอย่างยิ่ง ทั้งตัวเขาและกับคุณวินเซนต์ นะครับนี่คือในฐานะของสามีที่มองเห็นภรรยาของตัวเองมีความอุตสาหะอย่างนี้ส่วนความ ละเอียดหรืออะไรก็ต้องสอบถามทางเจ้าตัวดูครับผม
ค่ะผู้ฟังก็คงไม่ต้องแอบยกมือไหว้ <laughs> อย่างคุณสันตินะคะถึงแม้ไม่ยกมือแต่ใจก็ยกขึ้น ยินดีด้วยในกุศลซึ่งใครจะรู้นะคะว่าเกิดมาเนี่ยวันเกิดของใครก็ตาม แต่ว่าเกิดมาด้วยผลของบุญ และมีโอกาสได้ ศึกษาเข้าใจธรรมะจึงมีความสนใจถึงระดับนี้ แม้ว่าเกิดมาเนี่ยจะไม่รู้เลยนะคะว่าวันไหนจะถึงวันนั้น แต่เมื่อถึงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นทุกคนก็ยินดีด้วยในกุศลซึ่งอยากจะให้ทุกคนได้ฟังนะคะได้เห็นประโยชน์และก็รู้ว่าสามารถที่จะเกิดมาในชาตินี้ได้เป็นประโยชน์เท่าที่จะเป็นได้เมื่อมีความเข้าใจพระธรรม ต้องยินดีด้วยคุณแพทย์อย่างมากเลยนะคะค่ะ